KARCHER สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสำหรับการดูแลรักษาตัวเครื่องซักพรมซักเบาะของ KARCHER รุ่น Puzzi 8/1 นะครับ ในประเด็นในวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเครื่องหลังการใช้งานนะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเมื่อเครื่องเกิดการขัดข้องนะครับ มาเริ่มที่จุดแรกนะครับ หลังที่เราใช้งานเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยการทำความสะอาดของตัวเครื่องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หนึ่งคือช่วยทำให้ตัวเครื่องดูมีความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ลดการเกิดกลิ่นอับของตัวเครื่องหลังจากการใช้งานเนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยมีการใส่ทั้งน้ำสะอาดนะครับแล้วก็น้ำเสียที่เป็นน้ำสกปรกนะครับ น้ำสกปรกนี่แหละจะทำให้เกิดกลิ่นนะครับนั้นเรื่องของการทำความสะอาดตัวเครื่องก็จะเป็นประเด็นที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยการทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับด้านบนตัวเครื่องจะมีฝาที่เป็นฝาลักษณะใสๆนะครับหลังการใช้งานเสร็จแล้วตัวฝาบริเวณนี้จะมี คราบสกปรกอยู่นะครับเราสามารถเอาฝาตรงนี้ไปล้างน้ำได้เลยนะครับหลังจากนั้นครับให้ใช้ผ้าสะอาดๆที่แห้งนะครับเช็ดทำความสะอาดของตัวฝาให้เรียบร้อยนะครับและรวมถึงเช็ดบริเวณตรงซีล ยางบริเวณขอบตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นครับตัวถัง ที่ใส่น้ำเสียนะครับตัวนี้เมื่อเราใช้งานเสร็จก็จะมีน้ำดำๆอยู่แล้วก็เททิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับโอเค ถัดมาครับด้านในตัว ช่องที่วางถังน้ำเสียครับก็จะมีไส้กรองนะครับที่อยู่ในช่องใส่ถังน้ำสกปรกนะครับหรือถังน้ำเสียนะครับวิธีการเอาไส้กรองออกมาทำความสะอาดนะครับจะมีล็อกอยู่บริเวณนี้ด้านใต้สุดครับให้เราดันมือขึ้นมา เราจะเจอตัวแผ่นตัวนี้ที่ประกบไส้กรองอยู่นะครับเราก็ทำการเปิดออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไส้กรองครับ ไส้กรองตัวนี้เมื่อสกปรกครับเราสามารถล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วครับผึ่งให้แห้งนะครับหลังจากนั้นเอามาประกอบกับไว้ที่เดิม ในตัวตลับที่ใส่ไส้กรองของมันนะครับ ปิดฝาครับหลังจากนั้นเวลาใส่ครับให้คว่ำลงลักษณะนี้ มาตรงช่องบริเวณนี้นะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดไส้กรองบริเวณถังน้ำเสียเรียบร้อยครับ ก็จับตัวถังน้ำเสีย ประกอบเข้ากับตัวเครื่องได้เลยครับปิดฝานะครับ ในส่วนของถังน้ำเสียนะครับเรื่องการดูแลทำความสะอาด ก็จะประมาณนี้นะครับถัดมาครับก็จะเป็นถังทางด้านหลังที่เป็นถังน้ำสะอาดนะครับ ในส่วนของถังน้ำสะอาดนะครับก็จะมีไส้กรองอยู่1จุดนะครับที่เป็นทรงกระบอกสีขาวนะครับให้เราทำการ ล้วงมือลงไปและหมุนครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนประมาณสัก 1-2 รอบครับ หลังจากนั้น ดึงไส้กรองออกมา จะเป็นไส้กรองพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยกรองสิ่งสกปรกที่มากับน้ำสะอาด หรือน้ำประปาที่เรา ลอง ใส่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการอุดตันบริเวณ ท่อทางเดินการส่งสเปรย์น้ำยานะครับ ล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาประกอบกลับเข้าไปครับ ด้วยวิธีการหมุนทีนี้ตอนหมุนเนี่ยเราจะทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาประมาณสัก 1-2 รอบเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อย ลำดับถัดไปครับก็จะเป็นตัวสายดูดและสายส่งสเปรย์น้ำยานะครับ ตัวสายดูดเนี่ยหลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ ก็จะมีคราบสกปรกอยู่บริเวณท่อใหญ่เท่านี้ เพราะท่อใหญ่ตัวนี้จะเป็นท่อที่ดูดน้ำสกปรกกลับมานะครับ วิธีการทำความสะอาดครับ เราใช้สายตัวนี้ ไปอยู่ใกล้ๆกับก๊อกน้ำแล้วเปิดน้ำนะครับ ใส่ลงไปในสายเลยนะครับ เพื่อ ทำความสะอาดมันนะครับ ถัดมาครับในส่วนของสายสเปรย์น้ำยานะครับ ในกรณีที่เราใช้งานเสร็จเนี่ย ตัวสายเนี่ยจะมีน้ำอยู่ด้านในเสมอๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะนำ น้ำในนี้ออกหรือระบายน้ำออกจากสายว่าง่าย ๆนะครับ ตัวข้อต่อตัวนี้จะเป็นวาล์วกันกลับในตัวเองนะครับ ป้องกันการน้ำไหลออกนะครับ วิธีการที่เราจะถ่ายน้ำออกจากสายครับ เราต้องใช้ ไขควงหรือปากกาหรืออะไรที่เป็นทรงแท่งๆลักษณะนี้ครับ จิ้มลงไปแล้วกด แบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะถูกระบายออกได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับให้เรา หมุนเกลียวเลยครับ แล้วก็ดึงสายออกนะครับ เราก็จะสามารถระบายน้ำได้ หลังจากนั้นเราก็ประกอบกลับไปครับ ดันสายเข้าไปก่อนแล้วก็หมุนเกลียวสีเหลืองกลับมา ลำดับถัดมาครับ ก็จะเป็นหัวฉีดครับ หัวฉีดตัวนี้จะทำหน้าที่ 2 อย่างครับ สเปรย์น้ำยาลงไปบนพรมนะครับ แล้วก็ดูดน้ำเสียที่สกปรกกลับมาครับ ในส่วนของช่องน้ำเสียนะครับ การทำความสะอาดเนี่ยเราจะใช้วิธีการไข สกรู 2 ตัวนะครับ แล้วถอดฝาครอบใสๆขึ้นมา หลังจากนั้นใช้ผ้าสะอาดเช็ดได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีความสกปรกเยอะ เราทำให้ฝาเปียกน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยเช็ดทำความสะอาดนะครับ ถัดมาครับ เป็นหัวฉีดนะครับ ในส่วนของหัวฉีดเนี่ย เนื่องจากหัวฉีดมีรูที่ให้น้ำไหลผ่านขนาดเล็กมากครับ ในการใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งครับคำแนะนำคือเราต้องถอดหัวฉีดออกมาทำความสะอาดครับ เพื่อป้องกันหัวฉีดตันนะครับ วิธีการคือหมุน ฝาครอบสีดำๆออกมาครับ หัวฉีดที่เราเห็นในนี้จะเป็นสีแดงนะครับ หมุนออกมา ลักษณะนี้ครับ ในส่วนของหัวฉีดนะครับ เนื่องจากหัวฉีดเนี่ยมีรูที่ปล่อยน้ำเนี่ยขนาดเล็กมากนะครับ เราจะไม่แนะนำให้ใช้เข็ม หรืออะไรที่มีความแหลมนะครับ ไปแซะหรือไปแย่มันนะครับ วิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้องครับ เราอาจจะต้องใช้แก้วน้ำ1ใบนะครับ เติมน้ำอุ่นลงไปนะครับ หลังจากนั้นเอาหัวฉีดแช่น้ำอุ่นไว้เลยครับ เศษน้ำยาทำความสะอาดพรมที่ติดค้างอยู่ที่หัวฉีดครับ จะค่อยๆละลายและหลุดออก และสำหรับการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานแล้วเครื่องไม่สามารถใช้งานได้นะครับ สาเหตุแรกครับ ในกรณีที่หัวฉีดไม่มีสเปรย์น้ำออกมานะครับ เราควรต้องคำนึงถึงและต้องสังเกต 2 จุดครับ 1 คือหัวฉีดตันหรือไม่นะครับ 2 คือไส้กรองที่อยู่ในบริเวณถังน้ำสะอาดตันหรือไม่นะครับ ถ้าทั้ง2จุดนี้ตันนะครับ แนะนำถอดออกมาทำความสะอาดครับ อีกจุดถัดมาครับ บริเวณข้อต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อบริเวณที่หัวฉีดไปที่สายมาที่ตัวเครื่องนะครับ จะมีโอลิงอยู่ ในกรณีที่เราใช้งานแล้วมีน้ำรั่วออกมานะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยครับ โอลิงตัวนี้เกิดการเสียหายแล้วนะครับ ก็ติดต่อทาง KarCHER เข้ามาได้เลยนะครับ ในเรื่องของการสั่งซื้อ spare part หรืออะไหล่นะครับ ถัดมาครับ ในกรณีที่เกิดน้ำที่ดูดเข้ามาครับ ไม่เข้าไปในถังสีขาวตัวนี้นะครับ แต่ว่ามานองอยู่ในบริเวณถังด้านในนะครับ จุดสันนิษฐานอันแรกครับ บริเวณ O-ring ตรงนี้ครับ ยางกัน ตรงนี้เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็ติดต่อทาง KarCHER เข้ามาได้เลย ในเรื่องของการสั่งซื้ออะไหล่และการบริการนะครับ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนะครับ ในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเครื่องหลังการใช้งานนะครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Karcher makes a difference.